สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ชมความน่ารักของนาตาชา ลูกสาวฟลุคนาตาลี ถ่ายแบบแจกความสดใส ทายาทพันล้านน่ารักอ่ะต้อนรับสมาชิกคนใหม่เข้าสู่ครอบครัวมัสยวาณิชสำหรับน้องนาตาชา ลูกสาวสุดที่รักของฟลุค เกริกพล และนาตาลี เจียรวนนท์ เมื่อวันที่ 6 เมษายน 64 ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ 4 แล้วเติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดูไม่น้อยล่าสุดแม่นาตาลี พ่อฟลุค เผยความน่ารักของลูกสาว เป็นนางแบบตัวจิ๋ว การถ่ายแบบครั้งแรก แต่ละช็อตออกมาคิ้วมากๆค่ะ ตาโตแก้มป่องอย่างกับตุ๊กตา ทำเอาพี่ป้าน้าอาแฮลงรักใจละลายไปตามๆกันค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ